Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับบูมินทันจิราพลแสนจันทร์ใน Good Life Good Time at KKU มาเพิ่มเติมทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดี ในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น และข้อมูลดีๆ จากกรุงศรีเดอะโค้ชกันค่ะ หากพูดตามหลักสามเหลี่ยมการเงิน หรือ Financial Pyramid ที่นักวางแผนการเงินนิยมนำมาใช้ ประกันก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มการจัดการความเสี่ยง ซึ่งเป็นรากฐานของสามเหลี่ยมที่สำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้การเลือกประกันชีวิตให้เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจัดการเป็นสิ่งแรก ๆ ในการวางแผนการเงิน เพราะชีวิตคนเรามีความเสี่ยงตลอดเวลา และเราไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตอนไหน ไม่ว่าจะเป็นการจากไปของคนในครอบครัว การเจ็บป่วย การเกิดอุบัติเหตุ และในการเกิดเหตุแต่ละครั้ง เราก็ไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ อาจจะต้องจ่ายเยอะจนกระทบกับเงินก้อนอื่นในกระเป๋าเราก็ได้ ดังนั้นการจัดการความเสี่ยงที่ดีที่สุด คือการโอนความเสี่ยงของชีวิตเรา ให้บริษัทประกันช่วยรับผิดชอบ เราจึงควรเลือกประกันชีวิตที่เหมาะสมกับเราค่ะ ประโยชน์อีกอย่างของประกันชีวิตที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือ สามารถเป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานได้แบบไม่เสียภาษี เพราะประกันชีวิตคือการนำเงินสดก้อนหนึ่งส่งมอบให้กับผู้รับผลประโยชน์ตามสัดส่วน ที่ผู้เอาประกันภัยระบุไว้ เมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตก่อนครบกำหนดสัญญา ซึ่งถือว่าเป็นหลักประกันที่มีไว้ให้คนข้างหลัง เมื่อเรารู้ถึงความสำคัญของประกันแล้ว งั้นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของประกันชีวิตกัน จะได้เลือกประกันชีวิตที่เหมาะสมกับเราได้นั่นเองค่ะ หลายท่านคงจะสงสัยอยู่ว่า ประกันชีวิตมีกี่ประเภท แต่ละแบบเหมาะกับใครบ้าง โดยหลักๆแล้วประกันชีวิตพื้นฐานมี สี่ แบบ ได้แก่ หนึ่ง ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา เป็นประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองในระยะเวลาจำกัด เช่น หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี เป็นต้น หากเลือกประกันชีวิตแบบนี้ บริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเงินให้กับผู้รับผลประโยชน์เมื่อเราเสียชีวิตในระยะเวลาที่กำหนด แต่หากเรายังมีชีวิตอยู่จนครบระยะเวลานั้น ก็จะไม่ได้รับเงินทุนประกันชีวิตคืนค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มครองชีวิตในระยะเวลาหนึ่ง คนที่มีความสามารถในการชำระดอกเบี้ยประกันภัยต่ำ แต่ต้องการความคุ้มครองสูง และคนที่ต้องการบริหารความเสี่ยงในระยะเวลาสั้นๆ ค่ะ สอง ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ หรือ Whole Life เป็นประกันชีวิตที่เน้นความคุ้มครองแบบระยะยาว เช่นให้ความคุ้มครองจนเราอายุถึง แปดสิบห้า ปี เก้าสิบ ปี หรือ เก้าสิบเก้า ปี โดยเราจ่ายเบี้ยเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่นคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีแรกเป็นต้น หากเราเลือกประกันชีวิตแบบนี้ แล้วเรามีชีวิตอยู่ตามระยะเวลาที่กำหนด ก็จะได้ทุนประกันชีวิตกลับคืน แต่หากเราเสียชีวิตในระยะเวลาที่คุ้มครอง ผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงินทุนประกันชีวิตแทนนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือเป็นเสาหลักของบ้าน ไว้เป็นหลักประกันให้คนข้างหลัง และคนที่ต้องการทำเป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกหลานค่ะ สาม ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ หรือ Endowment เป็นประกันชีวิตที่เน้นการออมเงิน เพื่อไว้ใช้ในอนาคตทั้งระยะสั้น กลาง และยาว หากว่าเราเลือกประกันชีวิตแบบนี้ เราจะได้เงินคืนพร้อมกับอัตราผลตอบแทนที่มากกว่าดอกเบี้ยที่เราจ่าย ซึ่งผลตอบแทนดังกล่าว จะเป็นผลตอบแทนที่แน่นอนตามที่บริษัทตกลงไว้ในสัญญา นอกจากนี้ยังได้รับความคุ้มครองชีวิตเหมือนประกันชีวิตแบบอื่นอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนแต่รับความเสี่ยงได้น้อย คนที่ต้องการเก็บเงินออมไว้ใช้ในอนาคต และคนที่ต้องการความคุ้มครองควบคู่กับการออมเงินค่ะ สี่ ประกันชีวิตแบบบำนาญ ประกันชีวิตที่บริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเงินให้แก่เราเมื่อเกษียณอายุ หรือมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี หรือ หกสิบ ปีเป็นต้นไป หากเราเลือกลักษณะแบบนี้ เราต้องจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุที่กำหนดจนครบกำหนดอายุตามที่เลือกไว้ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้อาจจะไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับแบบสะสมทรัพย์ แต่เราก็จะได้รับความคุ้มครองชีวิตเหมือนประกันชีวิตแบบอื่น เช่นถ้าเราเสียชีวิตในช่วงก่อนเกษียณ ผู้รับประโยชน์ก็จะได้รับเงินตามทุนประกันชีวิตที่เราเลือกไว้ แต่ถ้าเราเสียชีวิตหลังเกษียณ ก็จะได้ทั้งเงินบำนาญและผลประโยชน์ตามทุนประกันชีวิตค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการวางแผนเกษียณ และคนที่อยากมีรายได้ที่แน่นอนหลังเกษียณค่ะ ที่สำคัญ หากว่าเราเลือกประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาแบบตลอดชีพ และแบบสะสมทรัพย์ เราสามารถนำเบี้ยประกันชีวิตมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง และต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยประกันชีวิตจะต้องมีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ส่วนประกันชีวิตแบบบำนาญ เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง และต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี และไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ การมีประกันชีวิตก็เหมือนเป็นหลักประกันที่ทุกคนควรหันมาใส่ใจ เพราะไม่ว่าจะลดความเสี่ยงปัจจุบันได้แล้ว ยังสามารถส่งผลถึงอนาคตได้อีกด้วยค่ะ และนี่คือทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดี ที่บูมินอยากนำมาแบ่งปันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับรายการ Good Life Good Time at เค เค ยู ค่ะ ในครั้งหน้า บูมินมีเรื่องราวอะไรมาแชร์ อย่าลืมติดตามกันทาง KKURadio ในทุกช่องทางนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ